ความเดิมตอนที่แล้วนะคะทุกคน คุณหนูได้ฉีดยาให้ตัวเองและกลายร่างเป็นหนูใหญ่ยักษ์ที่หน้าตาเหมือนหมาป่าเป็นอย่างมากเลย <laughs> ไปบอกข่าวกับคุณแพ้ว่าเนี่ยท่อ ท่อระบายน้ำของไอ้ท่อควันของเขาได้หายไปแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้บอกเรามาว่าวิธีที่จะเข้าไปในโรงงานอีกวิธีหนึ่งนั้นก็คือการไปหาเพื่อนคนรู้จักของเขานั่นเองค่ะ นั่นแหละครับ งั้นเราก็ไปเริ่มกันต่อเลยดีกว่า ตึ๊ดตึ๊ดเอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aikumiko Ch นี่ฮู้คลิปนี้เราก็จะมาเล่น raincity ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ จาก อี พี ที่สี่นั่นเอง ซึ่งเราก็จะไปลุยกันต่อในการหาวิธีเข้าไปในโรงงาน โรงงานที่น้องสาวเราอยู่หรือไม่ก็ไม่ชัวร์นั่นเองนะคะ เอาแล้วมา เราได้กุญแจมาจากรอบที่แล้วนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าใช้ตรงนี้หรือเปล่า เราก็แค่ต้องลองนี่ลากเข้าไป เหมือนจะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่กุญแจของตรงนี้นะคะเนี่ย แล้วเราก็ต้องไปที่ไหนอะเราจำไม่ได้ว่าชั้นบนมันมีอะไรเพิ่มหรือเปล่า ขออนุญาตกลับไปดูก่อนนะคะ อุ๊ย เฮ้ย ทำไมเขามาอยู่ตรงนี้คะทุกคน เราคุยกับเขาไม่ได้เหรอ ใช่กุญแจตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่กุญแจตรงนี้เช่นกันนะคะ แล้วเขาเป็นอะไรอะคนนั้นอะ <laughs> คุณหนูคนนั้นเขาเกิดอะไร เขาเป็นอะไรอะ ทำไมเขามาอยู่ตรงนี้เนี่ย เราก็ไปหาที่อื่นต่อก่อนนะคะ เออ ขออนุญาตดูหน่อย ที่นี่มีห้องไหนที่ล็อกหรือไม่ ห้องนี้ ห้องนี้เข้าได้ปกติไม่มีอะไรเลย เก็บไม่ได้นะคะ จากครั้งที่แล้วที่มาก็เก็บอะไรไม่ได้เหมือนกัน แล้วเราก็ต้องไปหาสำรวจห้องอื่นต่อ อยู่ชั้นบนห้องนี้ยังไม่ได้เข้าไปหรือเปล่า เข้าไม่ได้ โอ้ไม่ให้เข้า งั้นกุญแจใช้ที่ไหนอะทุกคน คือตอนนี้เราไม่รู้นะคะว่ากุญแจนี้ อ๋อ ตรงนี้ท่อระบายน้ำ ใช่จริงๆด้วย ไปกัน กระโดดลงไปเลยอะ กดไม่โดน เอาใหม่ อ้อม อ้อมแล้ว อ้อมอีก อ๋อ เดินมานี่สิลูก ลงไปชั้นใต้ดิน โอ้ไหลลงมาแล้ว นี่คือเพื่อนของคุณแพ้เหรอ ทำไมทุกคนเป็นหนูหมดเลยล่ะ เราสับคันโยกไม่ได้นะคะ เหมือนเครื่องมันจะเสีย สวัสดีครับผม อ่า ก็สงสัยนะคะ นายคือใครกัน นายมาที่นี่ได้ไง ไอ้เจ้าแก่ๆตัวนั้นบอกนายอย่างนั้นเหรอ เชี่ย เขาแม่งสนใจแต่งานธุระของเขาเอง เออ แปลถูกไปแล้วเนี่ย อะไรนะ ทางลับเหรอ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน เราแค่ทำหน้าที่ของเรา และของฉัน อย่ามาขวางทางพวกเรานะ อย่ามารบกวน เขาบอกว่าไม่ให้เรามาขวางการทำงานนะคะ ซึ่งเราก็แน่นอนอยู่แล้ว คุยกับทุกคนยังไงล่ะ <laughs> ทั้งหมดที่พวกเราทำก็คือการขุดเหมืองทั้งวันและทั้งคืน ฉันเบื่อกับชีวิตแบบนี้จริงๆ โอ้ สู้ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอีกทางนั้น โอ้ เฮ้ย อย่าไปทางนั้นนะ มันมีเครื่องจักรราคา เอ้ย มีเครื่องจักรล้ำค่ามากมาย หยุดจ้ะ แล้วออกไปจากที่นี่ เขาไม่ให้เราไป เออ ทางนี้ล่ะ กูจะไปทุกทาง เฮ้ หยุดยุ่นย่านได้แล้ว นายไม่มีหลักฐานแล้วนายก็ไม่ใช่หัวขโมย คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ ไม่เข้าใจอ่ะ พูฟมันแปลว่าหลักฐานนี่ แล้วเรา มันทำไมมันดูไม่เข้าขากับเพื่อนแปลกๆอ่ะ อืม อ่า เขาไม่ให้เราเข้าอย่างนี้เราทำไงอ่ะ ไปถามคุณแพ้อีกรอบเหรอ คุณแพ้ คุณเกรก คุณแพ้ I'm coming help me เปิดประตูก๊อกก๊อก สวัสดีจ้า ลมอีกรอบหนึ่ง ดูเหมือนว่าคุณแก่เขาจะพูดเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน เขาก็คือเขาบอกว่าเนี่ยทางลับของโรงงานน่ะ เราจะไม่รู้ถ้าเราไม่ได้รับความเชื่อใจจากกลุ่มคนข้างล่างนั้นนะคะ อ๋อ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเนี่ยเขามีลูกชายที่ทำงานที่อยู่โรงงานนะคะ ก็คือเขาไม่ได้กลับบ้านมานานแล้ว ถ้าเราเจอเขาก็ช่วยบอกให้เขาหยุดทำงานและกลับบ้านมาสักทีนะคะ ดูเหมือนว่าที่นี่ โอ้ย ก็มีห้องนี้ด้วยเหรอ นี่เราไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยนะคะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โปรเจคเตอร์เก่าๆนะคะ เครื่องฉายภาพอันเก่านะคะ อ๋อ เหมือนจะไม่มีอะไรข้างในนี้นะ เราลงไปข้างล่างอีกดูอีกสักทีดีไหมคะ คือถ้าจำไม่ผิดมันไอ้สวิตช์อันแรกตอนนั้นเรากดไม่ได้นี่ รอบนี้กดได้หรือเปล่า เดี๋ยวบางทีคุยกับตัวละครแล้วเขาให้กดอะไรเงี้ย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อุ้ย อ๋อ คือเขาให้กดขึ้นข้างบนอย่างนี้เหรอ กดมั่วๆแต่มันก็ได้เองเฉยเลยค่ะทุกคน อืม อ่ะแล้วทำยังไงต่อ มันไหลไปนู้นแล้วเราทำไงอะ เหมือนจะกดให้ขึ้นสูงกว่านั้นไม่ได้แล้วนะคะ ไปได้ไหมเอ่ย เออ เราจะยังไปไม่ได้นะคะ บ่นนะยายนักหนา ขอไปหน่อยไม่ได้หรอ มันเป็นประโยชน์สูงสุดที่ดีที่สุดสำหรับนายแล้วที่จะออกต้องออกไปจากที่นี่ สิ่งที่นายตามหามันไม่ได้อยู่ที่นี่ ฉันมีงานมากมายที่ต้องทำ อย่ามากวนฉัน อุ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรอ่ะ เสียงดังมากเลยทุกคน อ่า มีเพื่อนตก เกิดอุบัติเหตุตกลงไปข้างล่างเหรอ เกิดอะไรขึ้น รถรางพัง นายที่อยู่ตรงนั้น เป็นไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหม โอ้ย เจ็บ ทุดๆเลย ใครตกมันไม่เจ็บมากอะถามหน่อย โอ้ไม่นะ ขาของฉัน ขาของฉันน่าจะหัก แขนของฉันก็เจ็บด้วย โอ้ย ฉันขึ้นไปไม่ได้ ช่วยฉันที เร็วเข้า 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 พวกเรามี เอ่อ อะไรอะ พวกเราต้องช่วย ลูกช่วยลูก ลูก ลูกงาน ลูกงาน เอ้ย ลูกงาน <laughs> อืม ฉันดูก่อน ถ้าฉันจะลงจากตรงนี้เลย มันดูค่อนข้างสูงไปอะ แต่ ถ้านายไม่ยุ่ง นายช่วยหาพวกเชือกอะไรให้ฉันหน่อยได้ไหม มันจะสามารถช่วยเขาได้ ทุกอย่างโอเคหมดเลย ทุกอย่างโอเคหมดเลย เอาอะไรก็ได้ เอาอะไรมาช่วยล่ะ เอาอะไรมาช่วย เอาอะไรมาช่วย เอ๊ะ เราไม่เคยเห็นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเถาวัลย์เลยนะคะทุกคน หรือแบบเชือกอะไรเงี้ย อะไรอะ บันไดเหรอ หักบันไดมาได้ไหม <laughs> ไม่น่าได้นะ เราลองหาทุกอย่างอยู่ข้างบนแล้วนะคะ คือจากที่ใช้ความทรงจำอันแสนจะน้อยนิดของเราในการนึกและหาของ เราได้คำตอบมาแล้วว่า ข้างบนนี้ไม่มีอะไรที่หน้าตาเหมือนสิ่งที่จะเอาไปใช้ช่วยเขาได้เลยนะคะ เราคลิกไม่ได้สักอย่าง เราว่าข้างล่างน่าจะมี น่าจะได้หาจากข้างล่างนะคะ โอ้ย กระโดดลงยังไงเนี่ย อืม ลงมาข้างล่าง เราตอนแรกเราไปอีกทางนึงไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่าคุณ คุณหนูคนตะกี้เขาห้ามเราไว้ รอบนี้ไปได้หรือยังอะ เขาไม่น่าจะมาห้ามเราหรอกใช่ไหม ไอ้นี่ไง โอ้ แม่ก็เสียเวลาหาข้างบนตั้งนานโถชีวิต ขึ้นไปชั้นบนนะคะ โอ้ อันนี้เก็บได้อะไรอะ อาหารใบไม้ <laughs> มีอะไรอีกไหม อุ้ย ประตูเหรอ อ้าว อ๋อ อันนี้มันห้องนี้นี่เองค่ะ โอเค เราเข้าออกได้แล้ว โอ้ ถ้าสมมุติว่าออกมาแล้วเข้าไม่ได้นี่ ไม่ได้การแล้วนะ เอ้ย อ๋อ อันนี้ผลักได้นะคะ อุ้ย ไม้ก็เก็บได้ อ่า เราต้องผลักเขาเข้าไปอีกนิดนึงถึงจะขึ้นได้นะคะ ขึ้น อ้าว อ้าว มันไม่ มันไม่เรียกว่าขึ้นน่ะทุกคน มัน <laughs> มันเหมือนว่าเราเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ อ้าว โธ่ เอาขึ้น เอาขึ้นลิฟต์ด้วยได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ เอาขึ้นได้นะคะ เอาขึ้นได้ ไป เอาไปไว้ข้างล่าง แล้วมันจะช่วยเราทำอะไรได้ อุ้ย เฮ้ย ข้างหลังนี้มันอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเหมือนมันเห็นเหมือนเป็นอะไรอะ ประตูสามเหลี่ยม <laughs> รูอะไรสักอย่าง อะ โอเค เราเข็นได้อยู่นะคะ เข็นไปแล้ว เหมือนมันมีประตูอะไรอยู่ข้างหลังเลยค่ะทุกคน นี่ไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิ งั้นก็แปลว่าเราน่าจะเข้าไปในรูได้ใช่ไหมนั่นน่ะ เราออกจากทางนี้ได้ไง ไปกัน ในรูนั้นมีอะไรเอ่ย กระโดดลงไป ลงไปข้างล่าง สวัสดีครับ กินอาหารหรือเปล่า ไม่กินนะคะคนนี้ แล้วมันคืออะไรอะสรุปมันคืออาหารหรือเปล่าแล้วเนี่ย เป็นกระป๋องใบไม้ด้วย ไปได้ไหมเอ่ย อุ้ย ไปได้จริง สวัสดีครับผม ช่วยกันหน่อยได้ไหม โอ้ย ฉันเหนื่อยสุดๆเลย ฉันต้องการที่จะพักดื่มน้ำสักหน่อย กินอันนี้เปล่าแทนอาหารน้ำได้ไหม อาหารกระป๋องอะไรเงี้ย อ้าวได้จริง อุ้ย อ๋อ มันคือน้ำ เราได้พั่วมานะทุกคน ได้พั่วมาอย่างนั้นหรอ อร่อยไหมคะ เฮ้ย ดีขึ้นเยอะเลย หลังจากที่ดื่มน้ำเย็นๆสักขับหนึ่ง อืม นายกำลังมองหาประตูทางลับอย่างนั้นเหรอ นายจะเห็นมันถ้านายไปที่ประตูเหล็กด้านขวาที่พังแล้วนะคะ มันล็อกอยู่ ตรงไหนอ่ะ ก็ข้างบนมันก็มีอยู่แล้วนี่ อีกสักพักฉันก็จะไปที่โรงงานเพื่อเอาของ เอาของที่เขาเอามาจากบ้านนะคะ อืม ฉันอยากลองไปเที่ยวดูสักครั้งหนึ่ง เออ เขาก็อยากลองไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งเหมือนกันอย่างนั้นเลย ผมมาตามหาน้องสาว จะพาน้องไปเที่ยว ไม่ใช่แล้ว เราควรเข็นไปต่อดีไหมนะ เออ เอาไปให้สุดไปเลย พาไป ข้างใน ข้างใน ข้างในถ้ำ ข้างในอุโมงค์ จะว่าไปทำไมคุณไปขุดรูอยู่ข้างหลังลิฟต์อย่างนั้นล่ะ ทำไมไม่ขุดที่อื่นล่ะเนี่ย โอ้ ได้หรือเปล่า ไหนดูสิ อ๋อ ใช่จริงๆด้วยค่ะ เรามาขุดเอาหินนะคะ เอาหินเอาดิน อ่า พวกก็หายไปแล้ว แล้วเราก็ต้องขนกลับไปที่เดิม เราจะไปถอกได้ไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะไม่ได้สิ เอ๊ะ ถ้าเราเอาไปถอกมันก็จะโดนหัวคนที่อยู่ข้างล่างอะสิทุกคน เราว่ามัน มันไม่น่าใช่เอาไปถอกใส่เขานะ ทำไงอะ เอ้ย จะเอาไปเราเหยียบได้หรือเปล่า นี่ไงทุกคนเราเหยียบได้แล้ว งั้นแปลว่าเราก็สามารถหาที่เหยียบไปเอาไม้ที่อยู่ข้างบนไงทุกคน โอเคเราขออนุญาตเดินก็แป๊บหนึ่งนะคะป๋อม กระดืบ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  อุ๊ช ขึ้นนะคะ ขึ้นไปข้างบน เก็บมา อันนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะคะ เราไม่รู้ว่าเอาลงไปจะได้ใช้เพิ่มหรือเปล่า ขออนุญาต ไปต่อทางก่อน นี่ไง เราจะได้ขึ้นไปชั้นบนที่เห็นมันมันอย่างยาวนาน แต่ไม่ได้ขึ้นไปสักที ได้หรือไม่ อึช อ้าว ไม่ได้นะคะ เหมือนไม้จะเล็กไป เราไม่สามารถใช้ยืนได้หรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะ งั้นก็แปลว่าเอาไม้นี้ไปช่วยเขาเหรอ ช่วยยังไงอ่ะ ช่วยดึงเหรอ ไหนดูหน่อยสิ ลงไปข้างล่าง เอาไม้มาให้แล้วครับ อ๋อ เป็นการต่อทางนะคะ ไปอีกฟากหนึ่ง เก็บมาคืนก่อน เก็บมาคืน เนี่ย เนี่ย แล้วทำไมตรงนี้ต่อได้ ทำไมข้างบนต่อไม่ได้เล่า โธ่ ไม่ยุติธรรม ข้างบนมันก็เป็นทางที่อยากเดินเหมือนกันนะ อันนั้นหรือเปล่าคะ นี่คือโซ่ใช่ไหม ทำไมเก็บไม่ได้อะ ตัวละครเรามองไม่เห็นเหรอ เหมือนว่ามันจะมืดเกินไปแล้วตัวละครเรามองไม่เห็นงี้เหรอคะทุกคน ขับได้นะคะ ทำยังไงอะ อ๋อ เป็นการเปิดไฟนะคะ เข้าไปไม่ได้นะคะ ทำไมอ่ะ อันนี้แค่เปิดไฟนะคะ อ๋อ ขยับแสงได้ โอ้โห ขนาดขับรถก็ยังลำบากเลย หยิบมา ติดนะคะ หยิบไม่ได้ แล้วถ้าเราลงล่ะ เก็บได้ไหม มองเห็นแล้ว อ่า นี่ไง เก็บได้แล้ว ขอบพระคุณครับ ขอคุยกับเขาหน่อยได้ไหม เขาคือใครอ่ะ สวัสดีคุณ คุณเป็นแมวที่ซ่อม ที่ซ่อมแซมพลาซ่าที่ถูกน้ำท่วมใช่ไหม โอ้ นั่นเป็นความสำเร็จครั้งหนึ่งเลยนะเว้ย ฉันเหรอ ฉันกำลังพักผ่อนอยู่ที่นี่นะ อย่าบอกพ่อฉันล่ะ พ่อเขาคนไหนอะ เอ๊ะ ทำไมเขารู้ว่าเราเป็นคนปิดน้ำท่วมที่อยู่ตรงใจกลางเมืองอะทุกคน เฮ้ย หรืออะ เจ้าไปหน้าตาเขาก็คุ้นๆนะ เหมือนคุณหนูที่เราคุยด้วยคนแรกหรือเปล่า เราโซ่มาให้นายแล้ว ต่อสะพานไปก่อน เก็บมา แล้วทำไมตรงนี้มันต่อได้อ๋อ ตรงนั้นทำไมมันต่อไม่ได้ทุกคน ไม่ได้นะคะ เรายังเหมือนเราจะยังไปไม่ได้นะ ทำไมอ่ะ โอ้ นั่นสิ ทำไมอ่ะทุกคน เอ๊ะ หรือว่าเราทำอะไรผิดเหรอ ตรงนั้นเหรอ เอ้า ใส่ได้จริง เอ้า <laughs> งั้น ตะกี้เห็นไอ้งวงนี้ขยับขึ้นข้างบนนะคะ ถอยหลังหน่อย โอ้ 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 แสบตามาก ถอยหลังหน่อยนะคะ กด ก็ไม่ได้นี่ ทำไมอะทุกคน เอ๊ะ งั้นเราต้องทำอะไรอ่ะ จะไปประตูข้างหลังไปได้ไหม ข้างหลังก็ไปไม่ได้นะคะ อ๋อ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องไอ้นั่นหรือเปล่า ไปกดสวิตช์ไอ้ ให้ไอ้นี่มันเคลื่อนไปข้างฝั่งนู้นนะคะ แต่เราจะให้มันเคลื่อนไปทำไมอะ หรือเราต้องเอาไป ไปเอาไอ้ล้อดินนั้นมาจริงๆหรอ ล้อดินอันนั้นเนี่ยนะ อะ ติด ติด ใจเย็นไหมครับคุณหนู เรากำลังพยายามช่วยพวกคุณอยู่ เราอยากได้ความเชื่อใจจากพวกคุณ เพื่อที่จะไปหาน้องสาวสุดที่รัก คาวาอิ ไหนลองกดหน่อย เอาเขากลับมาก่อนนะคะ แต่กลับมาแล้วทำไงอะ นั่นสิ ขอคิดแป๊บนะคะ ขอคิดแป๊บ ขอคิดแป๊บนะคะ ขอคิดแป๊บ อืม อืม ทุกคนคิดว่าเรา ก่อด้วยตัวเองไม่ได้ใช่ไหม แต่เหมือนไอ้นั่นก็จะมาไม่ถึงนะคะ หรือว่าล้อดินเราจะมีผลหรือเปล่านะ ลองไปเอาล้อดินมาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ล้อดิน ฉันกลับมาหานายแล้ว ผักนะครับ ดึง จุ๊บ โอ้ ได้จริงๆด้วยทุกคน โอ้ย มันดึงขึ้นเองเลยอะ สวยสวย เยี่ยม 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 งั้นว่าเราต้องเอาไปฝั่งนู้นสินะ เจ้าดินไปถอกหัวเขาจริงๆเหรอ ใช่จริงๆเหรอ ไม่น่าใช่เปล่า เอาดินไปถอกถล่มใส่หัวเขา เขาก็โดนฝังอะดิ ไม่เรียกช่วยนะน่ะ เรียกส่งไปสู่สุคติ <laughs> ไหนดูหน่อย ถ้าไม่ใช่นะคะ ถ้ามันเลยไปนู่นหรอ มันเลยไปฝั่งนู้นหรอ เพราะว่ารอบที่แล้วมันก็เหมือนจะไปนู่นนะคะ อ๋อ นี่ไงเลยมาฝั่งนี้จริงด้วย แล้วทำไงอ่ะ ดึงลงมาเหรอ เอ๊ะ เปิดไฟขึ้นไปนะคะ อ่า จำสุดได้แค่นี้ กด โอ้ เอ๊ะ เชี่ย นี่มัน นี่มันผิดกฎธรรมชาติ <laughs> เดี๋ยวน้ำหนักแค่นั้นนะนะ ดึง ดึงยานมาทั้งคันได้ โอ้ นี่มันแรงเหวี่ยง โอ้ my god น้องคิดได้ไงเนี่ย ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเราติดนานจัง โอ้ สอง สองหน้าคุณหนู แสบตาไหมคะ อ่ะ รถคันนี้อย่างนั้นเหรอ ได้เลย ได้เลย เราสามารถช่วยเขาด้วยสิ่งนี้ได้ โอ้ อ๋อ อุ๊ย ฉลาด น่ารัก ให้คนป่วยขึ้นไปบนใน บน บนล้อนะคะ บนรถ หลังจากนั้นเราก็ดึงมาทั้งรถนะคะ ไม่ได้ดึงแค่ตัวเขาขึ้นมา ขอบคุณมาก ฉันติดหนี้นายแล้วครั้งหนึ่ง ปิดไฟดีกว่ามองอะไรไม่เห็นเลย ฉันจะไปดูอาการเพื่อนก่อน แล้วเจอกัน อ้าว เอ๊ะ แล้วเราทำไงต่อทุกคน หมดแล้วเหรอ หมดหน้าที่แล้วนี่ อ้าว เอ้ย เดี๋ยว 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 เอาไว้ที่เดิม ไว้ที่เดิม จะเดินไปฝั่งนู้น อันนี้เขาไปไว้ด้านข้างเลยนะคะ ไหน ขอไปดูอาการด้วยหน่อย จึ๊บ เอาล้อหินกลับมาดีไหมนะ เอาไว้ที่หลังแล้วกัน เขาบอกเขาจะไปดูอาการเพื่อนข้างบนนะคะ แต่ว่าที่ไหนอะ นาย นายเป็นไงบ้าง คุณแพ้ คุณแพ้ยังปลอดภัยดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาบอกว่าจะมาดูอาการเพื่อนข้างบนใช่ไหมคะ น่าจะห้องนี้เปล่า เราไม่ได้ เราเข้ามาหลายรอบ มันเป็นห้องที่มีที่ขุดเหมือง ใช่จริงด้วย สวัสดีครับผม ขอบคุณที่ช่วยผู้ช่วยของพวกเรานะ ฉันขอโทษที่ช่อนข้อความลับ ประตูลับนะคะ ทางเดินจะนำไปสู่โรงงาน ทางเดินเหรอ หมายถึงในอุโมงค์เปล่า นับตั้งแต่ ซี อี โอ ของพวกเราได้ได้รับสัญญาณการขุดเหมืองนะคะ สัญญาการขุดเหมือง เราก็ติดอยู่กับการขุดอย่างผิดกฎหมาย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ดังนั้นตอนนี้เราต้องขุดอย่างลับๆนะคะ ขุดเหมืองอย่างลับๆ อ้าว กลายเป็นเหมืองเถื่อนเฉยเลย ถ้านายจะไปหาใครสักคนหนึ่งห้ามบอกพวกเขาเด็ดขาดไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ทางเข้าของทางลับก็คือบริเวณที่เราพบรถขุดตะกี้นะครับ ก่อนหน้านี้มีประตูอยู่ที่นั่น นี่กุญแจเอาไป อ่า เขาให้กุญแจเรามาแล้ว ไอ้ประตูที่ใครคือพ่อของคนนั้นยังไม่รู้นะคะ แต่น่าจะเป็นคนนี้แหละมั้ง เพราะว่าเขาบอกว่าอย่าบอกพ่อ ก็แปลว่าพ่อน่าจะเป็นหัวหน้าที่ทำงาน นั่นก็คือเขานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราก็ต้องขอจบตอนแบบค้างๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาคลิปดูเหมือนมันจะนานเกินกว่าที่เราคิดไว้ เราจะขอตัดเป็นสอง part เลยละกันนะคะ ซึ่ง part ต่อไปเราจะลงในเร็วๆนี้แน่นอนขอโทษที่ทำให้รอนานนะคะ พอดีช่วงนี้มีงานกับการบ้านเยอะมากๆ เราก็ต้องขออภัยทุกคนทุกท่านด้วยนะคะที่ติดตามเรามา ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งทอดทิ้งกันเลยนะ เราพยายามเต็มที่แล้ว ถ้าต้องการให้อัพเร็วกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์เรียกเราได้นะคะ พอดีอ่ะเหมือนช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะละเลยเกินไปก็รู้ตัวอยู่ก็ต้องขออภัยจริงๆค่ะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จะลงในเร็วๆนี้แน่นอน เชื่อใจได้เลย
โอเนไกช่วยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe thank you.